ผมก็อดทนนะผมก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเลยนะ กินก็ปกติธรรมดากับเขาอะไรกับเขาเที่ยวเตะก็ไม่ได้ไปไหน นะ เป็นนายกไปไหนก็ไม่ได้อยู่เลยไม่ลำบาก ลูกน้องก็ห่วงอะไรทำนองเนี้ยนะผมไม่เคยไปไหนมา10 ปีนะ ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน ตรวจเยี่ยมประชุมหมดแล้วชีวิตผมอะนะไม่บ่นอะบ่นไม่บ่นบ่นเดี๋ยวคนไล่ออกไล่ออกอีก เล่าให้ฟังว่าเป็นนายกไม่สบายหรอก
คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์บ่นอะไรครับบนเวทีในขณะที่เดินทางไปตรวจราชการ ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่แกก็บอกว่าแกไม่ได้บ่นนะ ไม่ได้บ่นแล้วแกพูด คือมันออกแนวพูดไปเรื่อยแล้วนะครับ นะหมายถึงว่ามันก็ค่อนข้างสับสนในประโยคที่พูดนะถ้าเป็นภาษาเอาแบบไม่ต้อง เอาแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะก็คือบ่นนั่นแหละแล้วจะมาบอกว่าตัวเองไม่บ่นทำไมนะ เที่ยวเตร่ก็ไม่เคยไปไหนผมไม่เคยไปไหน10 ปีแล้วทำงานกลับบ้านกลับบ้านตรวจเยี่ยมประชุมบ่นไม่บ่นน่ะ บ่นเดี๋ยวคนก็ไล่ออกอีกเป็นนายกไม่สบายนักหรอก นะ ชาวบ้าน พูดทำไม มาตรวจราชการ ยามนี้ ต้องสร้างขวัญและก็กำลังใจโชว์วิสัยทัศน์สิ ว่าจะพัฒนาจังหวัดพัฒนาพื้นที่ทำโครงการอะไรยังไงทำมาแล้วเป็นยังไงพูดให้มันดูฉลาดอ่ะ ต้องแบบว่าพูดแล้วให้มันรู้สึกว่านี่ผู้นำ ไม่ใช่ลุง แถวบ้าน นะ ที่มาบ่นให้ฟัง ผู้นำอ่ะสวมหัวโขนเป็นผู้นำมันต้องแบบ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือบอกว่า ไปไหนไม่ได้ลูกน้องเป็นห่วงไปไหนไม่ได้เอาแล้วทำไมไปไหนไม่ได้ คือกลัวใช่ไหมหมายถึงว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนนั้นจะมาทำคนนี้จะมาทำเดี๋ยวจะ ถ้าอย่างนี้ผมว่า พลเอกประยุทธ์ต้องถามตัวเองนะว่าสิ่งที่คุณทำคุณจะทำไปเพื่ออะไร เป็นผู้นำประเทศแล้วไม่กล้าลงไปเจอไม่กล้าไปเที่ยว เหรอ ตายเหรอ ใช่ไหมคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ คือเราจะเป็นไปทำไมเราจะพัฒนาประเทศไปทำไมถ้าพัฒนาไป มีแต่ความหวาดกลัว ไปหาประชาชนไปเที่ยวไปพักผ่อน ไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติก็ไม่ได้ บางครั้งเนี่ยนะคนมันก็เลยแบบว่าที่บอกว่าต้องเทียบกับชัชชาติอ่ะ เข้าใจว่า คือเอาจริงไม่ได้อยากเทียบเลยนะเพราะส่วนตัวผมว่าเทียบกันไม่ได้ นี่พูดตรงไปตรงมานะครับผมไม่อยากเทียบเพราะผมคิดว่าเทียบกันไม่ได้ แต่ที่ต้องเทียบก็คือเนี่ยผู้นำสมัยใหม่ดูสิเขาลงเขาไม่กลัวตายอ่ะเขาไม่กลัว เขาไปพบปะเขาไม่สร้างความขัดแย้ง ยิ้มแย้มแจ่มใส คนไม่ชอบแกก็เยอะนะชัชชาติเขาก็รู้ เขาก็กล้าเสี่ยงไปเจอประชาชนวิ่งคนเดียวดึกดึกดื่นดื่นถือโทรศัพท์มือถือเช้ามืดลงพื้นที่บางครั้งก็นั่งวินบางครั้งก็นั่งรถแท็กซี่รถโดยสารสาธารณะ ให้ประชาชนเขาเห็นว่าเนี่ยผู้นำก็นั่งแบบคุณเนี่ย เขาก็ไม่เห็นกลัวอะไร เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรเพราะเขาเสียสละแล้ว แต่นี่กลัวไปหมด แล้วจะเป็นไปทำไมผมไม่เข้าใจ นะเราจะบริหารประเทศไปด้วยเหตุผลอะไร ไม่เข้าใจเลยครับว่าสิ่งที่คุณพาสังคมอารมณ์ของสังคมมาเนี่ยมันผิดรูปผิดร่างหมด คุณต้องการให้ประเทศนี้บริหารกันแบบค่ายทหารอย่างนี้เหรอที่คุณบริหารมาทั้งชีวิตเหรอ ได้ครับผมเหมาะสมครับท่านครับพี่ดีครับนาย คุณ เข้าใจความเป็นชีวิตมนุษย์หรือเปล่า คุณเป็นผู้นำคุณต้องบริหารจัดการทรัพยากรอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน ให้มันกลมกล่อมให้มันกลมกลืนไม่ใช่เที่ยวไปบังคับไอ้นี่ไอ้นี่ต้องเลี้ยงไก่ไอ้นี่ต้องเลี้ยงเป็ดไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้และสุดท้ายก็มาบ่น บ่นอะไร นะแล้วบอกว่าเป็นนายกมันไม่สบายนักหรอกแล้วจะเป็นทำไมล่ะครับ นะ ไม่อยากเทียบนะกับชัชชาติเพราะผมคิดว่าเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ชัชชาติเขาจะพูดคำหนึ่งอะ โลกขาดเราได้ อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้นนี่คือความหมายมุมกลับ นะโลกประเทศไทยขาดคุณได้คุณประยุทธ์ คุณเพ้อหรือเปล่าว่าประเทศนี้มันเหมือนกับว่าต้องคุณเท่านั้นน่ะ8 ปีแล้วคุณก็จะบวกไปอีก4เป็น12ผมก็ถามทุกฝั่งนะครับผมถามทั้งฝั่งสลิมฝั่ง3 นิ้วอะไรก็ตามแต่แล้วฝั่งสลิมไม่มีคนเก่งๆขึ้นมาเลยเหรอครับ ไม่มีแล้วเหรอครับนักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่คนวัยทำงานผมว่ามีเก่งกว่าพลเอกประยุทธ์เก่งกว่า3 ป.ล้านเปอร์เซ็นต์ จะมายึดติดอะไรกับคนแค่เนี้ย แล้วก็มานั่งบ่น <laughs> แทนที่ไปทำงานนะจะโชว์วิสัยทัศน์นะให้มันดูแบบประชาชนแบบมีความหวังเนี่ย พูดอะไรที่มันดูแบบมีวิสัยทัศน์อะพูดแล้วฟังดูโอ้โหฉลาดที่ไหนเลย อันนี้บ่นอะไร นะอันนี้ต้องถ้าบ่นอย่างเงี้ยต้องบ่นในวงเล่านะบ่นกับเพื่อน บ่นกับเมียก็พอ ไม่ต้องเอามาบ่นกับประชาชนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ ได้อยากฟังกันยาในค่าไฟจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยพรุ่งนี้น้ำมันเป็นไงพลเอกประยุทธ์ครับนะค่าจ้างขั้นต่ำเป็นไง ตอนนี้เรื่องใหญ่มันคือเรื่องตังไงเรื่องกินไง นะคุณไม่พูดคุณก็พูดเรื่องค่าไฟค่าน้ำ อะไรอีกอ่ะ ค่าแรงเป็นยังไง นะชาวบ้านเขาอยากฟังเรื่องพวกนี้ นะ โอ้ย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 อะไรนักหนาเนี่ยประเทศไทยคุณผู้ชมครับกับคนคนเดียวเนี่ยนะครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุด150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะ สินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อย คือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับ หรืออะไรอย่างอื่นอ่ะ ผมยากนะ ผมไม่เอานะ ผมขายแหนมดีกว่านะครับ ถึงแม้จะมีคนดูถูกนะ ว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอะนะครับ ไม่ได้ว่าไปขายอะไรให้ไปขายอะไรอะนะขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับ พูดตรงๆนะยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อยนะกระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอาเอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับ ชุดละ150นี่150 บาทนะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่วไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโลทำสดใหม่ทุกวันนะผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอด ผมชอบทานนะครับ เวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้างนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่วนะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไร เราก็นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่าทำเยอะมันเหนื่อยแม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะแล้วทำเยอะเนี่ยทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะโอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะเขาก็จะทำเห็นไหมเขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ดเพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละอร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน เอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือนะครับ กินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะ ทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ แพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะ แช่เย็นนะ ยังอร่อยเลย ชุดละ 220 สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับ อร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะ ย้ำ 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 ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรก ห้ามเด็ดขาด มีอะไรคับข้องใจ มีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่น ให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่ม อยากได้อะไรให้มาคุยกับผม แต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิมนะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่ อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะ เด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้ เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ย มันจะอารมณ์เหมือนกับว่า ไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กิน ของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย 220 ผมบอกก่อนนะครับ วันหนึ่งอะทำไม่เกิน 40 นะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน 40 ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เป็นคิววันถัดไปนะคะ เป็นคิววันถัดไปนะครับ รอหน่อยนะ ของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆ มันไม่อร่อย คุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะเก่านะ มันจะเก่า เราทำแบบนี้แหละ รับประกันความอร่อยเลยนะ 220 นะ ขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะ ไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ย คุณผู้ชม ผมขายไม่ได้นะ ที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับ ผมทำไม่ได้หรอก อย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอะนะ เสียชื่อเปล่าๆอะ อย่าเลยนะ อย่าเลย ผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ย ผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ย ผมจะพูดไม่ได้เลย เพราะว่า ไม่รู้สิ กลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอะ เพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอะ โกหกคนดูอะนะ ไม่เอาอะ ไม่เอา ยังไงก็ไม่เอานะ เอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่น แต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะ100 กว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ